เห็นก่อนจะมันมาแล้วไม่เดี๋ยวเล่นแล้วแต่ดีอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมกูว่าแล้ว
ตายมดหนังทีนะเฮ้ย
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วแล้
จ้า
ววันนี้ <laughs> เออมาวางปลาที่กระบี่วันเนี้ยได้ประมาณสามร้อยกว่า
ใช
วันเนี้ย่ อืม
นี่นี่ดู
อ่า
เห็นไหมเห็นไหมถอด
เนี่ยท้ายเราแล้ว
<laughs> อืม
อะไรตาเดววะ
เนี่ยสามเนี่ยกำลังช่วยกันอยู่เรือมันติด เออ อวนมันเข้าไปพันกันช่วยกันอยู่สามสี่ลำเนี่ย อืม <laughs> อวนมันเข้าไปแล้วก็เราต้องช่วยกันผัดกันอยู่
ม่วงเลย
อ่า อันตรายอืม
เฮ้ย เนี่ยมาแก้นอนใส่ตู้
อวนมันเข้าไปพันกันแล้วก็เราชักกันอยู่สามลำสี่ลำนี่
สำคัญนิดอย่ามากลัว
ม้วนกันอยู่ตรงเนี้ยวันเนี้ย เออชาวทะเลของเราก็ต้องช่วยกันอ่าแต่เราไม่ช่วยกันก็ไม่ใช่ชาวทะเล
หลับเรียนมานี่เนี่ยเอ ไม่เวทนี้กับมัน
อ่า อยู่แบบไหนก็ต้องสู้อ่า
โดโดโด ไปถึงเออนี่เราไม่ต้นโดย
เออวันนี้คนนี้ยังวันดำรัตูนเคยมีติดต่อได้
เอาไหมบอลนำสตูล บอกก่อนนะยันมาดิก่อน โอ้โดยนี่
บอนำสตูลไม่ได้บอนำสตูลไม่ได้สั่ง
เออเนี่ยจูนั่นว่างูงูเหลี่ยมของของ
<laughs> พูดเริ่มพูดเริ่มครบหูมันถ่ายออกมาอยู่เลยในคลิปนี้อยู่
ไม่ไม่กลัวแล้ว
นี่ช่วยกันอยู่เลยเรือมันเข้าอวนเข้าไปทับพันกันเนี่ยช่วยกันอยู่สามลำสี่ลำเนี่ย เออไม่รู้ทำเผลอแล้วเนี่ยจะออกกันอยู่เนี่ย ดูก่อน
โด
เออ ถ้าอยู่ในทะเลก็มันเป็นอย่างนี้นะอุปสรรคมันมีมากมายอ่า <laughs> เรา ลูกทะเลต้องช่วยกันถ้าเราไม่ช่วยกันก็ไม่ได้
ได้ ล็อกแกกินน้ำมันเลยแหละ
ทะเลชาวเลเนี่ย ไม่รู้คำไม่ได้จึงได้จะไล่รบบ้านในวันนี้ดูอาการของมันอยู่เนี่ย ถ้าช่วยกันไม่เสร็จก็มันหลบไม่ได้ ต้องช่วยกันก่อนทำให้กันให้เสร็จไปก่อน <laughs> ลูกทะเล โน่นลำเขียวโน่นของ ไตลีด ลำกลางนี่ก็เป็นอามาตย์ลำข้างหน้านี่ก็เป็นของอ่า สี่ห้า ไอ้บ่าว ติดกันอยู่เนี่ย เนี่ยธิดาวาลินกำลังลากใต้อยู่ของเราธิดาวาลิน โน่เนี่ย ไม่รู้จะเสร็จกันละไหมเนี่ยวันเนี้ย ไปนะครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสมัยกะยาวช่อง YouTube นะครับ สวัสดีนะครับ